สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยนะครับ พี่น้องก็สวัสดีสุผู้สุคนนะครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวแจมก็สิมาปักเบ็ดนะครับ ก็เป็นหมายใหม่ครับ นี่ก็มาลองเบิ่งครับ สิหมานบ่ครับหมายนี้ นะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแจมก็ได้เตรียมเบ็ดมา 30 หลังนะครับ ก็หมายนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ พี่น้อง หมายนะครับก็ หากินได้นะครับเนาะ ทางหว่านแหทาง ปักเบ็ดนะครับ มื้อนี้บ่าวแจมก็เลยว่าสิมาลองปักเบ็ดเบิ่งครับ ว่ามันสิคือบ่ครับ พอดีบ่าวแจมก็เห็นปลามัน ขึ้นหลายอยู่เนาะ นะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปใส่ไปลุ้นนำบ่าวแจมนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ 30 หลังก็ปักอ้อมเลยครับ สุดพอดีครับ ครับพี่น้อง สำหรับคืนนี้ก็มาลุ้นกับบ่าวแจมครับ ว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง หมายนี้นะครับบ่าวแจมก็บ่เคยมาปักเลยนะครับเนาะ ก็เป็นหมายอันเพิ่นหม่องเก็บน้ำเนาะครับเนาะ ของหมู่บ้านนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ค่ำแล้วนะครับ บ่าวแจมก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนครับ พ้อกันคืนนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมกับบ่าวแจมครับ แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็มาฮอดที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ก็ไปลุ้นชมกับบ่าวแจมครับ สิหมานบ่เนาะครับ เหยื่อหล่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวแจมก็ยามมาเรื่อยๆนะครับ หลังนี้นะครับ จมครับ พี่น้องครับ ปลายังครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ยังทันเห็นตัวอยู่ครับ ปลาหยังครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามครับ ใส่งามอยู่ครับ แต้มแรกครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ หมานอยู่ จนเบ็ดจมแล้วเนาะครับพี่น้อง บ่าวแจมว่าแต่เบ็ดหายครับ มีโต มีโตครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง ปลาค่อครับ ใส่งามอยู่ครับ เก็บครับ เก็บ ครับ สองแต้มนะครับเนาะ หมานพี่น้อง หมาน ไปพี่น้อง หลังนี้มีโตครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ มาแล้วครับ มาแล้ว เฮ้ย สิหลุด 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 ใส่งามไหมครับ แต้มที่สามนะครับเนาะ กบกะหลายนะครับพี่น้อง อยู่นี่นะครับ บ่าวแจมเห็นกระโดดลงสามสี่ตัวแล้วครับ ไปพี่น้อง ลุ้น เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็เห็นกบกระโดดสี่ห้าตัวนะครับเนาะ บ่าวแจมก็เลยเกาะเหยื่อไว้ครับ ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ว่าสิมีโตบ่ครับ พอดีตรงนี้บ่าวแจมก็เห็นกบมันกระโดดลงนะครับเนาะ ก็เลยเอาเบ็ดมาปักไว้ครับ เอาครับ สำหรับคืนนี้นะครับ บ่าวแจมก็ได้ยามเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่ก็หมานครับพี่น้อง ปลาค่อเลยครับพี่น้อง ตัวงามๆ ครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับ ก็ได้สามแต้มนะครับเนาะ สำหรับคืนนี้ครับ ครับพี่น้อง กลับมาพ้อกับบ่าวแจมมื้ออื่นเช้าครับ ไปครับ เอาครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวแจมก็ได้มาถอดเบ็ดแล้วนะครับเนาะ นี่ก็มาสายแหน่จักหน่อยนะครับ ก็แจ้งจ่างป่างเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ไปลุ้นกับบ่าวแจมครับ เช้านี้สิมีโตบ่ครับ เบ็ดคือค่อนข้างสิเงียบนะครับ บ่ตีงบ่หยังเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับหลังแรกครับ เอ้า เอ้า เริ่มบ่ตีงนะครับ อ้าว มีโตเสยครับ ว่าแต่สิบ่ อ้าย ปลาค่อครับพี่น้อง ไซส์งามอยู่ครับ ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ หลังแรกนะครับ แหกหมานครับพี่น้อง บ่าวแจมก็มาสายนะครับมื้อนี้ ลืมกระชังครับ ครับ ต่อเรื่อยๆ ครับพี่น้อง กระชังก็ลืมเอามานะครับเนาะ นี่ก็ตื่นสวยครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อไปกับบ่าวแจมครับ เอา หลังนี้มีโตครับ เอาพี่น้องครับ เอ้ย ครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อคือเก่าครับ ใส่ซ้ำกันเลยครับพี่น้อง อู้ อู้ แฮงหลายนะครับ โตบ่ใหญ่นะครับ แฮงหลายแฮงคัก ครับพี่น้อง มาแล้วครับ เช้านี้นะครับ ก็แต้มที่สองครับ เอาครับพี่น้อง บ่าวแจมก็บ่ได้เอากระสังมานะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ เช้านี้นะครับ ก็สองแต้มนะครับ ครับ สำหรับเบ็ดกบก็ <laughs> บ่ได้ครับ เอาละครับพี่น้อง หลังข้างหน้าครับ ติงบักคักเลยครับพี่น้อง ครับ เอา ปลาหยังเนาะ เอา ครับ ครับ โอ้ พี่น้องครับ เอา ปลาหยังครับนี่ โอ้ ติงแฮงนะครับ โอ้ย อยู่มาแล้วครับ อยู่มาเนาะ อ้าว พี่น้อง หลุดครับ โอ้ย อู้ ทันเห็นโตอยู่ครับ หลุดแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ซ้ำครับ ไปแล้ว เป็นหยังครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง ไปพี่น้อง ลุ้นต่อครับ โอ้ย บ่าวแจมถอดซ่าโพดครับ ตาเสียดายเนาะครับเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับ บ่เห็นโตซ้ำ คือสิโตใหญ่นะครับ ดิ้นปานนี้ เห็นแต่ดำๆครับ บ่ฮู้ว่าปลาอิหยัง เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีโตนะครับ พันกับไม้นะครับ น่าสิตายนะครับเนาะ พอดีเพิ่นขึ้น หันใจบ่ได้ครับ นี่ครับ ตายแล้วครับพี่น้อง เพิ่นพันกับไม้ตัวนี้นะครับ มันขึ้นหันใจบ่ได้ครับ ตายเขาหลอกเลยครับ เอาครับ แต้มที่ 3 ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ปลาไซส์เดียวกันนะครับ งามๆ ครับพี่น้อง รู้สึกว่าเบ็ดหายนะครับเนาะ อิ่มซิมครับพี่น้อง ครับ เบ็ดหลังนี่หายครับ เบ็ดหายแล้วครับพี่น้อง หลังหนึ่ง เอาละครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ได้สามแต้มครับ แต้มที่สี่ก็ได้หลุดไปนะครับเนาะ แต้มที่ห้าก็ถอดเบ็ดหายครับ ตอนนี้ก็หาเบ็ดบ่พ้อครับ ครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง ปักครั้งแรกเนาะครับเนาะ ของบ่าวแจม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแจมก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแจมแหน่ บ่าวแจมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อนะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ ดงนี้ก็อาจจะเป็นดงปลาค่อล่ะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ บ่าวแจมก็ได้แต่ปลาค่อเลยครับนี่ ใส่งามๆ ครับพี่น้อง นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวแจมก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ